โอเคครับผมกราบกับกราบ สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ผมนะครับผมกรณ์ปาปริก้านะครับผมอยู่ในช่องปาปริก้านั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็จะมา เล่นเกมให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าอยากเล่นเกมให้ทุกคนดูนะเพราะว่ากรณ์เทพขนาดไหนนะครับผมกากขนาดไหนนะครับผมเกรียนขนาดไหนนะครับทุกคนก็ วันนี้ก็จะมาชมคลิปเต็มๆกันเลยนะครับทุกคนโอเคชมกันเลยเข้าเกมแล้วทุกคน น้องๆพี่ก็เก่งอะครับน้องๆ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อะครับผมก็ ไปชมกันได้เลยนะครับทุกคนพี่ก็ Commander 3อะครับน้องๆไม่อยากคุยอะครับโอเคไป let's go มา เราจะเกรียนหรือเปล่าไม่เกรียนหรอกทุกคน จะเล่นแบบปกติแหละแต่ว่าก็พี่ก็เก่งอยู่แล้วครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะ drop ความเก่งลงประมาณ 50% นะครับน้องๆเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวพี่ก็จะลด 50% อะความเก่งของพี่พี่เก่งอยู่แล้วครับน้องๆ ฉันจะไปเลนกลางไป พี่จะเล่น mage นะทุกคน mage ลอเลี้ยวอะครับโนหนึ่งอะครับน้องๆเดี๋ยวคอชมรอชม เกือบได้เล่นแท้งแล้วมั้งล่ะ โอ้ยช้าจังวะ อะไรครับเนี่ยโมทอสอ๋อวิบวับวิบวับก็มาวิบวับก็มากอนปาปิก้านะครับผม mage นะครับผม mage โนหนึ่ง รอเลี้ยว mage โนหนึ่งอะครับน้องๆโลตันนะครับน้องๆเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวพี่จะ drop ลงมัน 50% นะน้องๆ 50% ความเก่งของพี่นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ใครอยากเล่นก็ add มาได้นะทุกคน ROV นะผม1-1กับพี่กรณ์ได้นะพี่ท้าเลยใครก็ได้ครับผมในเซิร์ฟนี้นะในเซิร์ฟนี้ เห็นปะน้องๆดูดิ โลตันนะครับรอเลี้ยวพี่อะโลตันนะครับ ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวน้องๆบอกว่าน้ำลายอีก มา เราเคลียร์ creep เลน dark ก่อนนะทุกคนนะรอเลี้ยวเนี่ยมันจะเทพนะ เคลียร์ creep เลน dark ก็ไม่เคลียร์ creep ตัวเองนะเลนไปเลน dark เลยนะทุกคน เอาช้าจังเลยโอ้โหโนหนึ่ง โอเคไป let's go ปั๊บ ไปทุกคน พูดเล่นนะทุกคนอย่าไปหาเคลียร์มั่วซั่วนะทุกคนเดี๋ยวโดนทีมด่านะครับผมมือพี่มันเปียกทุกคน ขอดีๆนะจ๊ะ ข้างล่างนะทุกคนเราต้องไปช่วยข้างล่างก่อนนะช่วยข้างล่างแป๊บหนึ่ง พี่พูดเลยนะว่าพี่จะ drop ความเก่งลงมามัน 50% นะครับโอ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เอาไหมเนี่ยเอาดีไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมทอสลึกไป โมทอสโมทอส ทิ้งนะ ไม่ไหวนะไปเราตายนะ พี่ก็ไม่อยากโชว์ครับน้องๆเมื่อกี้ถ้าพี่เข้าไปได้เนี่ย ตายนะทุกคนพี่จะตาย
All shall be redeemed.
โอเคครับผมเราก็เคลียร์คลิปกลางนะครับผม พี่เจอกับมาเกงก้าเหรอมาเกงก้าก็แรงนะเป็นตัวเมจที่แรงนะทุกคน บนไหวปะ บนไหวอยู่นะ เซฟิตบอก เล่นดีๆนะจ๊ะโอเค เอา อะไรเนี่ย ว้าวว้าว เอาปั๊บปั๊บ อย่านะ อย่าให้พี่โหดอย่าให้พี่โหด ตายละกลางกู เอาละ
An enemy has been defeated.
โอ้โห
An ally has been defeated.
ไม่ไหววะ
I sense great evil.
ไปช่วยแต่ล่างมันทิ้งกลางใช่ กูนี่แหละ โอเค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  ข้างบนเดี๋ยวไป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 โอเค เฮ้ย เฮ้ยชิฟฟินี่วะไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะทุกคนไม่ไหวนะไม่ไหวนะไม่ไหวบอกไหวนะ เอาดิ จะตายหากันหมดแล้วเฮ้ย เดี๋ยวรอคลิปก่อนรอคลิปก่อน รอคลิปก่อน ไอ้เหี้ย เพื่อนกูไปไหนเนี่ย ช็อตนี้ว่าไง ช็อตนี้ว่าไง
Ally has
โง่ ก็พี่บอกแหละทุกคนพี่จะ drop ความเก่งลงมา 50% นะทุกคนถ้าเมื่อกี้ถ้าพี่เล่นเต็มร้อยนะ ตายหมด เราลึกไปปะนี่คือดีที่สุดโอเคได้ทีมเวิร์กยังไงก็ชนะ มันกล้าเหรอถ้าเมื่อกี้นี่แบบอยู่ในวงนะทุกคนพี่เก็บได้นะถ้าพี่เล่นเต็มร้อยนะพี่ก็บอกไปแล้วว่า ผมเอามังกรคุณไปบวกทำไมล่ะ อย่าด่ากันทุกคน
Embrace heaven. Embrace victory.
ล่างไม่ไหวแล้วนะ โอ้สวยว่ะ สวยสวย มาช่วยโมทอสก่อน โมทอสสู้ได้เปล่า โมทอสน่าจะสู้ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวรอก่อน ช่วยโมทอสแป๊บ
Great evil.
แตก อย่าห้าวน้อง อย่าห้าวเกินไป เอาไอ้ควายนี่แม่ง เอาป้อมกูเฉย โอ้บนก็แตกชิบหายละ น้องๆถ้าพี่เล่นจะอ๋อชิบหายไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายควาย เป็นทำเหี้ยอะไรของมันเนี่ยโอ้กลางแตกเลยไม่มีใครดูให้เลยเนี่ย อุตส่าห์ มาดิฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มดิ มาหลอดมึงก็มายังไปตีนกอะไรเนี่ยโอ้ไปยืนทำฮี อ้าวชิบหายแล้วอ้าวไปตายเอ้า ไม่ไหวนะ โอ้ไม่ไหวถอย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  ไหวเหรอ
Heaven guides my
เดี๋ยว
An enemy has been defeated.
โอ้โหล่างแม่งเอาเฟี้ยวเลยอะ แล้วหมูทอนแม่งไม่ดูเลนวะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเนี่ย โอ้ย
Embrace victory.
แล้วมึงไปทำโอ้ ความคิดมึงเนาะ ลุมแทงก็ลุมทำลุมไปเหอะไอ้เหี้ยกูจะลุมมันจะเป็นคุยอะไรล่ะ โอ้
I sense great evil.
เอาชิมหายแม่งซิลฟิตกู
Defend the base.
ได้ตัวหนึ่งนะ สวยอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ลุมอ่ะพี่ได้หมดอ่ะใครก็ได้อ่ะวีอ่ะ เมื่อกี้นี่นะถ้าพี่ เฮ้ย ถ้าพี่จะเอาอ่ะตายหมดนี่แค่ 50% อ่ะพี่ลดลงแล้วทุกคน โอ้โห มาหลอด 6-1 อ่ะมาหลอดสุดอยู่นะมาหลอดเก่งอยู่นะทุกคนมาหลอดเพราะมันถึกเนี่ยมันได้ 2 damage ทุกคนมันก็เลยแบบ ถ้าพี่เล่นเต็มร้อยพี่ก็ชนะ ทีมดีไว้ เฮ้ยไม่อยากจะโชว์อ่ะ ขนาดพี่แค่ครึ่งเดียวนะ 50% นั่นแหละความเก่งอ่ะถ้าเต็มร้อยโอ้โห5 นาทีจบ เอาไหมเนี่ย buff ฟ้าเอา buff ฟ้าดีกว่า จะได้ลด cooldown ด้วย ขอนะเซลฟิต ชิบหายละ ตายนั่นน่ะ เฮ้ยได้ว่ะได้ เดี๋ยวกำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไป เอาชิบหายละ
An ally has been defeated.
เนี่ย แตกดีครับ
Destroyed a tower. I will purge You have defeated an enemy.
น้องๆช่วยเพื่อนก่อน ชิบหายละ
Heaven guide. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าวกูไปซื้ออะไรของกูเนี่ย โอ้ เกือบตาย ก็พี่เก่งอะครับน้องๆเห็นป่ะเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ professional เนี่ยตายไปนานแล้ว เฮ้ย
I sense great evil.
427อะครับน้องๆงวดนี้ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยโมทอสทำไมไปตรงนู้นอ่ะ ไม่กลัวเหรอ
Embrace Embrace victory.
ขอได้ปะบัฟเนี่ย มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ใช้ก็ไม่ได้ใช้โอ้ควายเอ้ยมันเท่าไหร่เนี่ย1 2 3
Your team has destroyed a tower.
ไปตายไอ้ห่าเอ้ย มึงก็เออเนาะ
Shut down. Legendary!
เอาดิโมทอส
An enemy has been defeated.
เอาได้ปะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยว บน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 เอาบนเอาบนแปลมังกรบ้าเพื่อน ไอ้เฮียนี่ก็ไอ้ควายไม่อยากรุมแทงว่ะ ตายแล้วเนี่ยกลัว โอ้โหตายทุกคน ก็ช่วย10อะครับแอสซิส10นะครับทุกคนค่า4ครับตาย3ถ้าพี่เล่นเต็มร้อยนะ ตายหมดเมื่อกี้ ไม่อยากจะพูด จริงนะจ๊ะถ้าเขา ชนะไฟเราก็แพ้ได้นะจ๊ะ ก็หลุดก็กูนี่แหละ แข่งก็เหล็กก็กูนี่แหละโอเค เอาเลย จัดไปเพี้ยน จัดไปเพี้ยน เอาดิ โอ้โหไอ้นี่ก็ซอยเอาซอยเอาเลยเนาะแครี่กู ชิวจัด
Embrace heaven. Embrace victory.
วาร์ปเลย ถ้ามันง่ายอย่างไรทุกคน ง่ายเกินมันง่ายเกินอ่ะทุกคนแบบ ขนาดเล่นแค่ครึ่งหนึ่งนะถ้าพี่เล่นเต็มร้อยนะโอ้โห5 นาทีชนะแล้ว ไม่อยากจะโม้ โอเคนะครับผม ชนะไปนะครับผมตอนนี้ถึงไม่ได้ MVP เราก็เป็นเมจที่ดีของทีมนะจ๊ะ ชนะ6 ครั้งนะครับต่อเนื่องพี่เก่งขนาดไหนได้ที่2อะครับน้องๆพี่ได้ที่2อะครับผม ที่1ฟาร์มไปทำอะไรเนี่ยฟาร์มเสียระบบหมดเลยเมจได้ที่2ครับทุกคนก็ เรียบร้อยนะทุกคน ค่า4นะครับผม ตาย3นะครับผม assist 10นะครับผมก็ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ น้ำจิ้มนะทุกคนนะโอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่กรณ์ฝากติดตามช่องปาปริก้าช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถึงม้าจะเร็วกว่าสุดท้ายก็แพ้ลาไปก่อนสวัสดีขอบคุณครับบ๊ายบาย